โอ้ รังสีอำมหิตแรงมากครับผมต้องบอกโนกพี่อาร์มเองพี่หยอกซื่อๆ <laughs> อันนี้อันนั้นอันนั้นภาพผมหยอกเล่นนะผมหยอกเล่นนะ ใช่ผมหยอกเล่นนะ ผมหยอกกับน้องเล่นเฉยๆน้องน้องน้องปลายอะรู้นะครับแต่แต่ธนดลนะไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ทันตั้งตัว เลยส่งสายตาอำมหิตใส่นิดนึง เดี๋ยวรอดูรูปนะอือหือไม่อยากจะไม่อยากไม่ไม่รู้จะสาธยายยังไงดีอ่ะอืม นอกบทตลอดธนดลนอกบทตลอด <laughs> ซุกตลอด <laughs> อืม คือแบบ น้ำตาลขึ้นโต๊ะเลยอะครับน้ำตาลจับไอ้เขาเรียกไงมดขึ้นกล้องเลยอะวันเนี้ยหวานจัด <laughs> เอ่อออร่า ออร่าทั้งสองคนคือแรงบวกของทั้งสองคนมาเต็มๆเลยครับคือผมผมเป็นเป็นงานที่ผมทำแล้วผมมีความสุขมากเลยนะครับ ผมนั่งดูน้องสองคนแล้วผมก็ยิ้ม ทั้งทั้งที่แบบว่า เออเขาเรียกว่าไงครับ บางบางบทบางตอนก็ไม่ได้ตามไม่ได้ไม่ได้ตามบทผมก็ปล่อยไหลเลยตามสไตล์น้องเลยครับตามธรรมชาติของน้องเลย ก็คือสนุกมากครับวันนี้เป็นงานที่สนุกสนุกจริงๆผมก็ไม่คิดว่า เอองานมันจะ ผมจะสนุกขนาดเนี้ยผมมีความสุขจริงๆวันเนี้ย อยู่กับคนโก้สนุกมากครับ โอ้ตลอดครับทั้งคู่ครับ เดี๋ยวผัดกันแกงไปแกงกันมา คุณอย่างนั้นคุณอย่างนี้ ผมไม่เป็นอย่างนั้นผมไม่เป็นอย่างนี้น่ารักครับมันตะมุตะมิหมดเลยครับใช้คำว่าตะมุตะมิ อ๋อเป็นบีโคโค่ครับเป็นเซรั่มบีโคโค่ครับพี่ๆสนับสนุนผมด้วยนะครับ สินค้าที่ผมดูแลเองครับผมดูแลเรื่อง marketing ทั้งหมดครับ ความน่ารักเนี่ยผมให้เต็มร้อยผมให้สองร้อยเลยสองคนเนี่ยจริงๆฮะ มันเป็นธรรมชาติไปหมดครับเรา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 ดูน้องสองคนอยู่ด้วยกันเราก็มีความสุขแล้วอะ วันนี้คนโก้อย่างหล่ออะคนโก้เหมือนนั่นเลยอะเหมือนแบบ อารมณ์แบบเหมือนเหมือนไปกำลังไปเที่ยวชายทะเลอะแต่งตัวแบบอืมนะแบบโอ้ โชว์เนื้อแน่นๆเนื้อหน้าอกแน่นๆใส่เสื้อ ใส่เสื้อตัวพลิ้วๆนะพี่โอ้โหแม่เจ้าคือน้องนุ๊ก หล่อขึ้นเยอะมากแล้วก็ ปายก็สวยขึ้นเยอะมากครับ มันแบบ มันฟินนะพี่พี่เข้าใจไหมเราดูเรายังอมยิ้มอ่ะ คือแบบ เรายังเผลอแบบหัวเราะเสียงเข้ากล้องเลยอ่ะ <laughs> ก็มันเป็นการถ่ายทำงานที่มีความสุขมากนะครับเพราะว่าน้องก็เต็มที่ ก็ นุกกับปายก็เต็มที่นะครับทีมงานทุกคนเต็มที่ครับโดยเฉพาะแนทครับ ต้องต้องขอบคุณแนทมากๆ
ก็เพราะเธอทำให้ฉันได้เจอกับความรัก เธอทำให้รักหาฉันจนเจอ จากนาทีที่พบเธอ